เดิมคุณสังเวยนาคน้อยเกษตรกรที่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีปลูกข้าวขายเลี้ยงครอบครัวแต่มักประสบปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทุกวัน อีกทั้งยังมีปัญหาแมลงศัตรูพืชระบาดจึงปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ปลูกข้าวจำนวน2 ไร่มาปลูกดาวเรืองตัดดอกแทนโดยทำแปลงปลูกแบบยกร่องใช้วิธีเพาะเมล็ดให้เป็นต้นกล้าแล้วลงปลูกในระยะ 30 x 40 เซนติเมตรดูแลรดน้ำทุกวันในช่วงเช้าและเย็นจนกระทั่งอายุได้1 เดือนจะเริ่มเด็ดยอดออกบ้างเพื่อกระตุ้นให้ต้นดาวเรืองแตกยอดเพิ่มขึ้น หากช่วงใดสภาพอากาศร้อนมากเกษตรกรจะเพิ่มการให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์เพื่อช่วยลดอุณหภูมิในแปลงลงการดูแลไม่ยุ่งยากเพียงแต่ใส่ปุ๋ยเคมีเร่งดอกในช่วงที่ต้นใกล้ออกดอกเท่านั้นและเมื่อต้นมีอายุประมาณ2 เดือนจะเริ่มทยอยตัดดอกดาวเรืองไปขายได้ซึ่งดอกรุ่นแรกถึงรุ่นที่3จะมีขนาดจัมโบ้จากนั้นดอกจะเล็กลงเรื่อยๆจนสามารถตัดดอกขายได้ติดต่อกันประมาณ1 เดือนจึงค่อยลงปลูกรุ่นใหม่ จุดเด่นด้านการตลาดของที่นี่คือเกษตรกรจะตัดดอกแล้วขายเลยทำให้ได้ดอกใหม่และสดซึ่งตลาดต้องการนอกจากนี้ยังได้วางแผนการให้มีดอกดาวเรืองออกสู่ตลาดปริมาณมากตรงกับช่วงเทศกาลต่างๆทำให้ขายได้ราคาสูง
คนที่มีที่น้อยเนี่ยที่ประมาณ1 ไร่เนี่ยผมว่านะเกษตรกรเนี่ย กำลังเหมาะสมกับปลูกดาวเรือง1 ไร่เพราะ1 ไร่เนี่ย วันหนึ่งเก็บได้ประมาณ 5,000 3-4,000 ถึง 5,000 ดอกต่อวันเนี่ยเราอยู่ได้แล้วเพราะปลูกมากกว่านี้เราคิดแล้ว การเก็บของเกษตรกรถ้ามีคนน้อยเก็บยากเพราะมันใช้เวลาแข่งกับเวลาช่วงเช้าเราเก็บ ช่วงสายเราก็ต้องไปคัดแยกบ่ายส่งตลาดคือคนใน1 ไร่เนี่ยอยู่ได้ครับ
เกษตรกรจะมีรายได้จากการตัดดอกดาวเรืองขายเฉลี่ยเดือนละประมาณ 20,000 บาทสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนับว่าคุ้มค่ากว่าเมื่อเทียบกับการทำนาที่ปัจจุบันอยู่ในภาวะที่เสี่ยงกับการขาดทุน